มานี่มานี่ โอ้
ไม่เคยเห็นเลย
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ฮะ กินหญ้าเหรอ กินหญ้าอร่อยไหม กินหญ้าเหรออืม สากรสชาติแปลกๆอยู่ดิ สมพอหัวมันมากินเนาะ อืมแสบของมันอยู่เด้อ
เอ้ยเหนียว มา
มามาข้าวเหนียว
ซื้อข้าวเหนียวกันเลย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมา มาข้าวเหนียวมา มามาข้าวเหนียวมานี่ เออ ชอบซื้อข้าวเหนียวนี่ว่ะ
ดี